กล้ามากพิธีกรขึ้นเลย ชมพู่ขอหลังไมค์ดีไซเนอร์ที่ไม่อยากร่วมงาน แอนโทเนียไม่ให้ยืมชุด ช่างกล้า พิธีกรเดือดแทนเลย ชมพู่ขอหลังไมค์ดีไซเนอร์ใคร คนที่ไม่อยากร่วมงานไม่ให้แอนโทเนียยืมชุด คนแบบนี้อาจจะทำร้ายเราอีกได้ กรรชัยก็ลั่น ช่างกล้ามาก เป็นประเด็นที่ทำพิธีกรรายการอยากรู้เลยเมื่อแอนโทเนียโพซิ้ว เจ้าของตำแหน่งรองอันดับ1มิสยูนิเวิร์ส 2023 มาออกรายการสามแซ่บวันที่ 14 มกราคม ล่าสุดเมื่อหนุ่มกรรชัยถามถึงมีคนไม่อยากร่วมงานกับแอนด้วยหรอ เจ้าตัวยอมรับมีบางคนที่ตอนที่เรายืมชุด เขาก็ไม่ให้ยืมชุด หรือไม่อยากทำงานด้วยกัน ชมพู่อารยา หมายถึงหลังกลับมาไม่ก่อนหน้านี้ งานนี้ทำเอาชมพู่ลั่นกลางรายการว่า โหอยากรู้ดีไซเนอร์เลยอะ อยากจะขอหลังไมค์แล้วนะเนี่ย ด้านกรรชัยก็สนับสนุนว่าเอออยากรู้ใครช่างกล้ามากเลย พร้อมถามแอนย้ำอีกว่าก่อนหน้านั้นใช่ไหม เวลาไปยืมชุดเขาก็ไม่ให้แอนโทเนียใช่ค่ะ แอนโทเนียยังบอกอีกว่าไม่เป็นไร ก็ยังมีอีกหลายคนที่ช่วยเรา พิธีกรมีเดือดแทนกรรชัยถามอีก กลับมาไปยืมหรือยังร้านนั้น ทำเอาแอนตอบว่าแอนไม่ได้คิดถึงเรื่อง ถ้าใครทำอะไรไม่ดีกับเรา แอนเชื่อว่าเราไม่ควรจะทำไม่ดีกับเขา โดยพิธีกรถามอีกว่าถ้าวันนั้นร้านที่เขาเคยปฏิเสธเรา เอาชุดมาให้แอนวันนี้ แอนใส่ให้หน่อย แอนจะทำยังไง แอนตอบเลยว่าได้ค่ะ เราไม่ต้องไปทำที่เขาทำใส่เรา ก่อนกรรชัยจะหันไปถามชมพู่ ถ้าเป็นแม่ล่ะ ชมพู่ตอบเดือดเบาๆว่า แม่ก็ไม่แค้น แต่แม่จำ เพราะความแค้นมันทำร้ายเราเอง เราก็รู้ เพราะเขาอาจจะทำร้ายเราอีกได้ คนแบบนี้